แก้ปัญหาคนโหนกแก้มสูงโหนกแก้มใหญ่อย่างไร วันนี้มีคำตอบนะคะ หมอแตงโมนะคะ เอาล่ะ ก็น่าจะเป็นปัญหาของหลายๆคนที่แบบโหนกแก้มตรงเนี้ยมันชัดมากเลย มันเด่นมากที่สุดนะ ทำให้รู้สึกเหมือนมันหน้าใหญ่ คุณหมอจะทำยังไงดีให้หน้ามันเล็กลงนะคะ ถ้าไปยิงเธอมาจะมาทำ Ulthera ร้อยไหมหรอ หรือทำยังไงดีนะคะ วิธีการแก้เนี่ยนะคะ มันคือศิลปะ เวลาคนที่มีโหนกแก้มใหญ่สูงเนี่ยแปลว่าโซนตรงนี้ทำไม แสงตกกระทบมากที่สุด ถูกไหมคะ มันถึงดูเด่นดูใหญ่ แต่ part อื่นเนี่ยมันเล็กกว่า มันหายไป วิธีการแก้ให้หน้าเขาดูเล็กลง ใช้คำว่าดูเล็กลง แต่จริงๆก็ไม่ได้เล็ก เพราะว่ามันคือกระดูก ยกเว้นว่าคุณจะไปทุบกระดูกหน้า แต่ถ้าเราไม่ได้อยากจะทำศัลยกรรมทุบทุบกระดูกหน้า เราจะต้องแก้โดยการที่เบี่ยงเบนแสงตกกระทบแทนที่มันจะมาตกตรงนี้อย่างเดียว เราต้องเบี่ยงเบนแสงตกกระทบให้ไปตกที่อื่นด้วย เพื่อให้หน้าเนี่ยมันพอๆกัน คือมี proportion หรือความสัดส่วนเนี่ยที่มันพอดี คนที่มีโหนกแก้มสูง สิ่งแรกเลยที่คุณหมอจะแก้ คือคุณหมอจะปรับหน้าด้านบนและด้านล่าง ให้มันพอๆกับโหนกแก้มของเขา คือความกว้างของโหนกแก้มเนี่ยเต็มที่มันจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว แล้วเราจะไม่ไปยุ่งไปเติมฟิลเลอร์ให้มันยาวกว้างออกมา คือจะหยุด แต่เราอาจจะเติมฟิลเลอร์หนึ่งคือขมับ เพื่อให้ตรงเนี้ยมันดูเหมือนมองไม่ค่อยเห็นว่ามันมีโหนกแก้มชัดนะคะ แต่ส่วนใหญ่คุณหมอจะไม่เติมเยอะนะ ขมับหมอจะเติมปริมาณหนึ่งก็พอละ แล้วก็อาจจะสักแค่หนึ่งหรือสองซีซีนะคะ ขึ้นกับขึ้นกับคนนะคะ แล้วก็ part ล่างเป็นส่วนที่หลายคนมองข้าม เราแทบจะไม่ไปอยากไปยุ่งกับกรามของเขา ไม่ฉีดโบท็อกกรามถ้าคนโหนกแก้มใหญ่ หรือฉีดก็ฉีดน้อยมาก แล้วจะมีอาจจะทำก็คือเติมฟิลเลอร์ในโซนของกรอบหน้าด้านล่าง ให้มันพอดีกับไซส์ของโหนกแก้มด้านบนหมออุ้ยอย่างนี้น่าจะใหญ่ไปเปล่า ไม่ใหญ่ เพราะว่าเคสคุณหมอทำมาหลายเคสแล้ว คนที่มีโหนกแก้มแบบนี้ แล้วพอปรับโดยการเติมฟิลเลอร์หน้าด้านล่าง ปรากฏว่าคนทักว่าไปทำอะไรมาหน้าดูเล็กลง จริงหน้าเท่าเดิม แต่มันมี proportion ที่มันพอดีมากขึ้นจากเดิมที่จุดทุกอย่างมันมารวมกันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันกระจายกันไปทั่วๆ ทำให้เขาหน้าดูเล็กลงโดยที่มันไม่ได้เล็กจริงๆ นี่นี่คือเทคนิคนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือการเติมฟิลเลอร์เสริมด้านหน้า ก็คือ protrusion ก็คือไปด้านหน้าเนี่ย เติมฟิลเลอร์แก้ให้มันมีจุดให้แสงตกกระทบมันมาตกด้านหน้านะ ด้านนี้แต่เราจะไม่ไปยุ่งกับด้านข้างเราเติมมาด้านนี้ เมื่อแสงตกกระทบมันมาด้านนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เกิดเงาข้างๆ พอเกิดเงาข้างๆทำให้หน้าเขาดูเล็กลงโดยปริยายอ่าเนี่ยแหละนี่คือเป็นเทคนิคโดยที่คุณไม่ต้องมาเอาผมมาปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าได้ทำเอาผมมาปิดนี่ยิ่งรู้เลยว่าเราพยายามแบบให้คนอื่นแบบไม่ให้รู้ว่าเรามีแก้มใหญ่อะไรเงี้ย อันนี้ไม่ต้องเปิดให้มันเห็นหน้าชัดๆ พอเห็นหน้าชัดๆทุกสัดทุกส่วน จะยิ่งรู้สึกว่าหน้าเล็กลงด้วยซ้ำอ่ะสรุปให้ฟังส่วนใหญ่จะใช้ถ้าเป็นโหนกแก้มเยอะ จะเน้นในส่วนของฟิลเลอร์เป็นหลัก พอแก้ พอพอชั่นหน้าให้ดี อาจจะเติมขมับ อาจจะทำกรอบหน้าด้านล่าง ให้มันรับกับโหนกแก้ม เติมฟิลเลอร์ด้านแก้มด้านหน้า เพื่อให้มี protrusion ขึ้นมา พวกนี้จะใช้ฟิลเลอร์ไม่เยอะนะคะ เราไม่ได้เติมเพื่อต้องการให้มันแบบมี volume up แต่เราเติมเพื่อให้เปลี่ยนมิติ เปลี่ยนตำแหน่งที่แสงตกกระทบที่หน้าคนไข้ ให้มันแบบจุดที่แสงตกกระทบมันจะไม่มาลงนงโหนกแล้วอะมันจะไปลงกระจายกระจายกันไปส่วนอื่นให้มันดูสมดุลขึ้นหน้าเขาจะดูเล็กลง อันนี้ก็เป็นเทคนิคของหมอแตงโมนะคะ หวังว่าวันนี้ก็จะหลายๆคนที่มีปัญหาโหนกแก้มใหญ่ก็จะได้ความรู้ไปนะคะสำหรับวันนี้หมอแตงไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย